สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราจะอยู่ในหัวข้ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเฉลี่ยนะคะแล้วก็อัตราการเกิดปฏิกิริยาณขณะใดขณะหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเรียนกันทีละหัวข้อนะคะอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเฉลี่ยเนี่ยโจทย์จะออกเยอะ เพราะเราจะคิดจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดของการเกิดปฏิกิริยาของเรา เดี๋ยวเรามาดูทีละหัวข้อนะลูกอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเฉลี่ยเนี่ยให้เทียบจากปริมาณของสาร ตั้งต้นก็ได้หรือผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะเทียบกันกับเวลา ยังคงใช้หลักการอันเดิมที่เราเรียนมาอยู่ คราวนี้ดูตัวอย่างโจทย์ลูก ตัวอย่างโจทย์เนี่ยจะให้มาเป็นตารางการทดลอง คราวนี้ตารางตัวนี้ก็จะสำคัญในการเทียบเหมือนกัน คราวนี้เด็กๆดูว่าโจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็นผลการทดลองของแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนนะซึ่งแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เวลาที่เราคิดอะค่ะหนูจะต้องคิดด้วยว่าณ วินาทีที่ศูนย์น่ะ ไฮโดรเจนมีอยู่หรือเปล่าต้องเทียบด้วยส่วนมากอะโจทย์ที่เป็นโจทย์ข้อสอบแข่งขันนะมักจะไม่ให้เรามาเราจะต้องรู้เองว่าณวินาทีที่ศูนย์นะคะมันจะไม่มีแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นก็คือเป็น0 ml ด้วยจำเป็นต้องมีณวินาทีที่ศูนย์ด้วยนะคะ คราวนี้เราก็จะดูการเปลี่ยนแปลงของแก๊สไปเรื่อยๆ อันไหนที่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงเราก็จะไม่ได้คิดสังเกตว่าปริมาณของแก๊สที่เกิดขึ้นเนี่ยณเวลาที่70อะค่ะเป็น80 ml ณวินาทีที่80ก็ยังคงเป็น80 ml อยู่แสดงว่าตรงนี้มันเริ่มคงที่ ให้เราคิดเฉพาะตอนที่มันเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเวลาที่เราคิดก็ให้คิดเฉพาะ กรอบเส้นตรงนี้ณวินาทีที่0ปริมาตรไฮโดรเจนเป็น0จนถึง วินาทีที่70ที่ปริมาตรของไฮโดรเจนเป็น80นะคะคิดแค่นี้หมายความว่าอันนี้เราจะไม่คิด แล้วเราก็เริ่มไปทำโจทย์ลูกโจทย์ให้หาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเฉลี่ยในหน่วยโมลต่อวินาทีค่ะ หน่วยที่เราต้องการก็คือหน่วยโมลต่อวินาที อัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยนะคะก็จะเทียบหาจากตัวไฮโดรเจน เนื่องจากว่าไฮโดรเจนเป็นผลิตภัณฑ์เวลาเราคิดเราก็จะคิดอัตราการเปลี่ยนแปลงของไฮโดรเจนเดลต้าความเข้มข้นของไฮโดรเจน ส่วนด้วยเดลต้าทีเวลาที่เราคิดการเปลี่ยนแปลงของไฮโดรเจนก็เอาสุดท้ายตั้งลบด้วยเริ่มต้นลูก สุดท้ายเท่าไหร่คะเอาแค่กรอบเฉพาะที่เป็นกรอบสีเขียวเอาปริมาตรของไฮโดรเจนตั้งก่อนก็คือ80สุดท้ายอันนี้คือสุดท้ายนะ อันนี้คือเริ่มต้น เริ่มต้นคือที่0ค่ะ ก็ลบ0ส่วนด้วย เท่าไหร่ลูก70ลบ0ก็จะได้มาเป็นอัตราเฉลี่ย หน่วยก็จะเป็นไปตามนี้ลูก หน่วยจะเป็นไปตามตาราง ml มิลลิลิตรนะคะ ต่อด้วยวินาที เดี๋ยวคิดเลขก่อนเนาะ เราก็จะได้เท่ากับ 1.14 นะคะ มิลลิลิตรต่อด้วยวินาที แต่คราวนี้โจทย์ต้องการในหน่วยโมลต่อวินาทีลูก เราก็จัดการเปลี่ยนหน่วยค่ะ ตามหลักของ factor เปลี่ยนหน่วย โจทย์จะได้หน่วยที่เป็นโมลต่อวินาที แต่เรามีมิลลิลิตรต่อวินาทีอยู่ เราทราบว่าแก๊สใดๆก็ตาม 1 โมลเนี่ย จะมีปริมาตรที่ 22.4 ลิตรที่ ATP ลูก เราก็ใช้ factor เปลี่ยนหน่วยในการเปลี่ยนนะคะ เอา 1.14 มาลูก มิลลิลิตรต่อด้วยวินาที ต่อวินาทีก็คือต่อ 1 วินาทีนะคะ เปลี่ยนมิลลิลิตรให้กลายเป็นลิตรก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโมลนะ เปลี่ยนมิลลิลิตรให้กลายเป็นลิตรก่อน ก็เอามิลลิลิตรไว้ข้างล่าง เอาลิตรไว้ข้างบนนะคะ 1 ลิตรก็คือ 1,000 ml หน่วยที่ถูกตัดก็คือ ml ลูก แล้วก็คูณ factor ตัวต่อมาค่ะ เอาลิตรไว้ข้างล่างค่ะ แล้วก็เอาโมลไว้ข้างบนเนาะ 1 โมลจะมี 22.4 ลิตรที่ ATP เสมอนะคะ เนื่องจากว่าแก๊สตัวนี้มันเป็นแก๊สที่ ATP นะลูก เราก็สามารถคำนวณหาคำตอบเราได้ เราก็ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณออกมานะคะ คำตอบที่เราได้ก็จะได้ประมาณ 5.1 นะลูก คูณ 10 กำลังลบ 5 ตอนนี้ก็จะเป็นหน่วยที่เป็นโมลต่อวินาทีเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะเอาไปหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีณขณะใดขณะหนึ่งนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีผลการทดลองที่เป็นตารางเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในหน้าที่แล้ว เราเอามาพลอตเป็นกราฟลูก เราจะได้กราฟที่หน้าตาเป็นเส้นสีฟ้าตามนี้ เราสามารถเอากราฟตัวนี้ไปหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีณขณะใดขณะหนึ่งได้ โดยการหาค่า slope ของกราฟ แล้วค่า slope ของกราฟเนี่ยจะหายังไง หาแบบนี้ลูก ทำตามขั้นตอนตามนี้นะลูก เราก็ต้องไปดูก่อนว่าโจทย์ให้หาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีณวินาทีที่เท่าไหร่ ก็จะสังเกตจากจุดนั้นเป็นหลัก อย่างข้อนี้โจทย์ให้หาอัตราการเกิดณวินาทีที่ 40 ก็เล็งไปที่จุด 40 ก่อน แล้วก็ลากเอาใบบรรทัดนะคะ ลากเส้นตรงขึ้นไป แตะเส้นสีฟ้า ก็จะเป็นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ก็คือหานะคะ เส้นที่มันแนบกับกราฟสีฟ้ามากที่สุดก็คือจะเป็นเส้นที่ 2 เพื่อสร้างสามเหลี่ยมออกมานั่นเองนะ พอเราได้เส้นนี้เป็นเส้นที่ 1 ปุ๊บนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นที่ 2 คือเส้นนี้ เส้นที่มันสัมผัสกับเส้นสีฟ้ามากที่สุด แล้วเราก็ทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ก็ลากเส้นที่ 3 ลงมา แล้วก็ลากเส้นที่ 4 เราจะได้สามเหลี่ยมที่เป็นหน้าตาแบบนี้ออกมาลูก เพื่อเอาไปหา slope คือความชัน คราวนี้ slope ของเราเนี่ยจะเทียบจาก delta y ส่วนด้วย delta x delta y ก็คือระยะตรงนี้ คือระยะของแกน y และ delta x ก็คือระยะของตรงนี้ เป็นระยะของแกน x คราวนี้ delta y ดูยังไงลูก delta y เราก็จะต้องไปดูเส้นกราฟ ว่าณจุดตรงนี้ กับจุดตรงนี้ มันเป็นปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนกี่ ml เราก็ลากเส้นนี้เอาไม้บรรทัดมาหาลากไป เราก็จะได้จุดตรงนี้ออกมา เป็น y ที่ 2 อันนี้ก็จะเป็น y ที่ 1 นะคะ ก็ดูกราฟนะคะ แล้วก็เอาค่าของมันออกมา อันนี้ก็คือเอา y 2ลบ y 1ก็จะเป็น delta y คราวนี้เราก็ไปดู delta x ลูก ก็จะเอา x 2ลบ x 1 x 2อยู่ตรงนี้ ก็ลงมาดูเส้นนี้ก็คือ 50 นะคะ แล้วก็ x 1ก็คือเส้นนี้ก็คือ 30ก็เอา50ลบ30ก็จะเป็น delta x แล้วลูก เราก็ไปแทนค่าค่ะ delta y จะได้เป็น 75ลบ65 ระยะตรงนี้นะคะ แล้ว delta x ก็จะเป็น 50 ลบด้วย 30 ก็คือระยะตรงนี้ จับ delta y ส่วนด้วย delta x ก็จะได้มาเป็น slope คือความชัน ความชันของคุณครูที่ได้สำหรับกราฟตรงนี้ก็จะเป็น 0.5 มิลลิลิตรต่อวินาที การคำนวณตัวนี้แต่ละคนอาจจะได้ไม่เท่ากันเป๊ะๆลูก แต่ก็คือถือว่าใกล้เคียงกัน เพราะมันเป็นจุดทุกจุดที่มันอยู่ตรงนี้ เป็นตัวแทนของจุดทุกจุดที่อยู่ตรงนี้ คือเส้นตรงนี้ค่ะ ก็คือ slope หรือว่าความชันนั่นเอง คราวนี้ตัว slope หรือว่าความชันก็คือตัวแทนของ อัตราการเกิดปฏิกิริยาณขณะใดขณะหนึ่งไปได้เลย คราวนี้ก็ต้องดูด้วยว่าหน่วยเขาให้หนูหาอะไร อย่างโจทย์ข้อนี้ให้หาหน่วยที่เป็นโมลต่อวินาที แต่ที่เราคำนวณจากค่า slope จะเป็นมิลลิลิตรต่อวินาที ก็จะเปลี่ยนมิลลิลิตรต่อวินาทีให้กลายเป็นโมลต่อวินาทีนั่นเอง จากค่าอัตราที่หนูได้เมื่อสักครู่นะคะ จะเป็น 0.5 มิลลิลิตรต่อวินาที แต่เราอยากได้หน่วยที่เป็น โมลต่อวินาที ก็เอา 0.5 มิลลิลิตร ต่อวินาทีมาตั้ง ต่อวินาทีก็คือต่อ 1 วินาที คูณ factor นะคะ เปลี่ยน ml ให้กลายเป็นลิตรลูก 1 ลิตรคือ 1,000 ml ml ถูกตัด แล้วก็คูณ factor ตัวต่อมาค่ะ เอาลิตรไว้ข้างล่าง เอาโมลไว้ข้างบน 1 โมลจะมี 22.4 ลิตร STP ค่ะ ลิตรก็จะตัดลิตร ตอนนี้หนูจะได้หน่วยที่เป็นโมลต่อวินาทีเรียบร้อยก็คำนวณค่ะ คำตอบของเราก็จะได้ 2.232 นะคะ คูณด้วย 10 กำลังลบ 5 นะคะ โมลต่อวินาที คราวนี้เรามาดูตัวอย่างข้อ 13 นะคะ การเปลี่ยนแปลงปริมาณสารของ A และ B ลูกนะคะ เป็นไปดังปฏิกิริยาตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูสมการเนี่ย A คือสารตั้งต้น ส่วน B และ C ก็คือผลิตภัณฑ์ คราวนี้โจทย์ให้หา อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในช่วงเวลา 0 ถึง 600 วินาทีลูกจากสาร A หลักการในการทำนะคะ ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้หาเป็นช่วงเวลา หรือให้หาอัตราเฉลี่ยก็ตาม ให้หนูหาจากตารางการทดลองไม่ต้องเขียนกราฟนะคะ ข้อนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นการคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ คนละแบบกันกับอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณสาร อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีต้องเป็นตัวแทนของทุกๆสารได้ ดังนั้นการหา R ของเราจะต้องหารด้วยตัวเลขสัมประสิทธิ์ที่ดุลแล้ว จากสมการที่ดุลแล้วก็คือ 2A กลายมาเป็น 4B แล้วก็บวก C ดังนั้นในการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสาร A เราจะต้องหาจากลบ1ส่วน2คูณกันกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ A นะคะ ส่วนด้วยเดลต้า T เพราะว่าอะไรลูกทำไมต้องเป็นลบ เพราะว่า A เป็นสารตั้งต้น 2 จะเป็นสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าสมการของสาร A ก็เอามาเขียนตามนี้ ส่วนค่าที่เราจะเอามาแทนจะมาจากตรงไหนลูก จะเอามาจากตารางของการทดลองในหน้าเมื่อสักครู่นี้ก็ไปดูที่ 0 ถึง 600 วินาทีว่า A อะค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณเป็นยังไง ก็กลับไปดู ที่ 0 วินาทีคือตำแหน่งนี้ A คือ 0.02 B คือ 0.0072 ณ เวลาที่ 0 ถึง 600 วินาที หนูก็กลับไปแทนค่านะคะ ก็จะได้ค่าออกมา เป็นแบบนี้ลูก คราวนี้โจทย์ให้คำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เวลา 340 วินาทีลูก มันเป็นณจุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งจะต้องหาจากความชันของกราฟที่เป็นกราฟของสาร B หนูก็ต้องมาหาความชันของกราฟ B นะคะ ว่ากราฟ B เป็นเท่าไหร่ หลักการก็คือต้องเล็งไปก่อนว่าโจทย์ให้หาความชันนะคะ ณ จุดที่เป็น 340 วินาที 340 วินาทีอยู่ตรงนี้ลูก อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ลากเส้นกราฟจาก 340 ตรงนี้ค่ะ ขึ้นไป เป็นเส้นที่ 1 คือเส้นตรงนี้ ลากขึ้นไป แตะสัมผัสกับเส้น B แล้วก็ลากเส้นสัมผัสที่สัมผัสกับกราฟ B มากที่สุดเป็นเส้นที่ 2 เราก็ทำมาเป็นสามเหลี่ยมหน้าตาแบบนี้ลูก หาเดลต้า y ค่ะ เดลต้า y ก็ไปดูว่าณจุดตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้นะคะ y อ่ะเป็นค่าเท่าไหร่ และจุดตรงนี้นะคะ ก็ไปดูว่า y เป็นค่าเท่าไหร่ แล้วก็หาเดลต้า x ค่ะ เดลต้า x ก็คือระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ก็ไปดูว่าณตำแหน่งนี้ค่ะ x เป็นค่าเท่าไหร่ ณตำแหน่งนี้นะคะ x เป็นค่าเท่าไหร่ อ่านจากกราฟนะคะ อ่านจากกราฟ แล้วเราก็เอามาแทนค่าลูก ค่า slope ของเราก็จะเป็นเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x นะคะ ถ้าเอาค่าจากกราฟมาก็จะเป็น 0.019 ลบกับ 0.016 ค่ะ ส่วนด้วย 380 นะคะ ลบกับ 300 เราจะได้ค่าที่เป็นค่า slope นะคะ ของเส้น B ค่ะ ออกมาเป็น 3.75 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมลาร์ต่อด้วยวินาที คราวนี้ค่า slope ของเราเนี่ยเอาไปหาเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยา การเกิดปฏิกิริยาจะเป็นตัวแทนของทุกๆสาร ดังนั้นเราจะต้องมาเทียบกับสมการเคมีที่ดุลแล้วด้วย เราก็เอาไปแทนค่าลูก จะได้ค่า r ออกมานะคะ จะเท่ากับ1ส่วน 4 ค่ะ เป็นค่าบวก คูณกันกับเดลต้า b ส่วนด้วยเดลต้า t นะคะ เราก็แทนค่าลงไป โดยเอาค่า slope ที่เราได้เมื่อสักครู่ค่ะ เอามาแทน ก็จะได้ 9.375 คูณ 10 กำลังลบ 6 โมลาร์ต่อวินาที จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ สำหรับตัวอย่างข้อ 14 นะคะ โจทย์ให้ปฏิกิริยาระหว่าง A ทำยากับ B แล้วเกิดเป็นสาร C เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็โจทย์ให้ข้อมูลที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของสาร A ณ เวลาต่างๆมาด้วย แล้วให้คำนวณอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณสารค่ะ ขีดประโยคตรงที่โจทย์บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงปริมาณสาร อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณสารเนี่ยไม่ใช่อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีลูก มันจะเป็นเฉพาะของสารใดสารหนึ่ง เวลาเราหาค่ะ ไม่ต้องเอาสัมประสิทธิ์ไปหาร ก็เทียบแค่การเปลี่ยนแปลงของสารตัวนั้นอย่างเดียวนะคะ จะไม่เหมือนกันกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะลูก โจทย์ให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร A ในช่วงเวลา 10 ถึง 20 วินาที หนูก็ไปดูในช่วงที่เป็น 10 ถึง 20 วินาทีคือช่องนี้นะคะ คือแค่นี้เท่านั้น 10 ถึง 20 วินาที ก็อัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร A ค่ะ A เป็นสารตั้งต้นก็เลยต้องติดลบ ก็จะเป็นลบเดลต้าความเข้มข้นของสาร A ส่วนด้วยเดลต้า T เราก็จะเอาค่าที่เป็นวินาทีที่ 10 ถึง 20 เอามาคิด เอา 20 ตั้งลบด้วย 10 นะคะ สุดท้ายลบกับเริ่มต้น ก็จะเป็น 0.27 ตั้งลบกับ 0.44 หารด้วย 20 ลบกับ 10 เราจะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร A ออกมาเป็น 0.017 โมลาร์ต่อวินาที คราวนี้ โจทย์ให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร A ลูกในช่วงที่มันเกิดปฏิกิริยาเคมีคำว่าในช่วงที่มันเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยก็ให้คิดเฉพาะตอนที่มันเปลี่ยนแปลง ส่วนที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเราก็จะไม่ได้คิด ดังนั้นส่วนที่เป็น 40 กับ 50 วินาทีในช่วงนี้ค่ะ อัตราของเราอ่ะการเปลี่ยนแปลงของ A อ่ะมันเท่าเดิม เราก็จะไม่คิด คือให้จำไว้ว่าถ้ามันคงที่เราก็จะไม่คิดมัน คิดเฉพาะตอนที่มันเปลี่ยนแปลง เราก็จะค่าข้อมูล2อันนี้ไปได้เลย จะคิดแค่ตั้งแต่ 0 ถึง 30 วินาทีเท่านั้น ไม่คิดตอนที่มันคงที่นะคะ ก็เขียนไว้ว่าเราจะคิดเฉพาะช่วงวินาทีที่ 0 ถึง 30 ไม่คิดตอนคงที่ ก็หาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ A ตั้งแต่ 0 ถึง 30 นั่นเองสำหรับตรงนี้นะคะ เอาสุดท้ายลบเริ่มต้นเหมือนเดิม ก็เอาช่วงวินาทีที่ 30 ก็คือ 0.22 ตั้ง ลบด้วย 1 นะคะ หารด้วย 30 ลบกับ 0 จะได้เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณของ A ในช่วงที่เกิดปฏิกิริยาเคมี ก็จะได้ค่าออกมาเป็นค่าเท่านี้ 0.026 โมลาร์ต่อวินาที คราวนี้โจทย์ให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร C ลูก เนื่องจากว่าสาร C ของเราโจทย์ไม่ได้บอกเป็นข้อมูลของการทดลองมาให้ โจทย์บอกเป็นสาร A มาให้ เราก็สามารถหา C ได้จาก A นะคะ จากสมการของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหาเร็วๆ เราก็สามารถหาได้ตามนี้ลูก ก็เรารู้ A ใช่ไหม 0.026 จากข้อเมื่อกี้ เราก็ไปเทียบหา C C เป็นแค่โมลเดียวค่ะ ก็ต้องเป็นแค่ครึ่งหนึ่ง ถ้าเราเทียบแบบเร็วๆ ถ้าเกิดว่าเราแสดงวิธีทำก็เอาการเปลี่ยนแปลงของสาร C ตั้ง เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของสาร A ลูก โดยเอามาจากสมการเคมี A ต้องเป็น1/2 เพราะเราจะเทียบหาจากสาร A นะคะ ก็จะได้ 0.013 โมลาร์ต่อวินาที คราวนี้เราก็จะเอามาหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีลูก เนื่องจากว่าสาร A อะค่ะ ปริมาณสารที่เรามีในสมการเคมีไม่ใช่สาร 1 โมล แต่เป็นสารที่เป็น 2 โมล เราจำได้ไหมว่าตัวแทนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีของเราอะเราจะต้องเทียบกับสารแค่ 1 โมลเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลของสาร A ที่เป็น 2 โมลอยู่ เราก็เอา 2 ไปหาร เราก็จะได้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีณวินาทีที่ 11อะค่ะ เลยต้องใช้ 1/2 เอาไปหารด้วย ส่วนที่เป็นลบเดลต้าความเข้มข้นของ A ส่วนเดลต้า T ตรงนี้ค่ะ เราหาได้จาก slope แล้วนะคะ ทั้งเครื่องหมายลบและตัวเดลต้าอันนี้ทั้งก้อนเนี้ยลูกจะเท่ากับ 0.023 อันนี้เราหาได้จาก slope คือก้อนนี้ ก็เอาไปแทนค่า เราจะได้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีณวินาทีที่ 11 นะคะ ออกมา โดยเราเทียบจากสาร A เพราะเรามีข้อมูลของสาร A เป็นหลัก แต่ A ไม่ใช่ 1 โมล เลยต้องเอา 2 ไปหารด้วยนะคะ ข้อ 15 นะคะ โจทย์ให้กราฟมาลูก แล้วโจทย์ถามว่าถ้ากราฟให้มาแบบนี้สารใดเป็นสารตั้งต้น สารใดเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ มองออกไหม ถ้าเป็นสารตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงของมันจะลดลงลูก ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์การเปลี่ยนแปลงของมันจะเพิ่มขึ้น จากที่เราดูกราฟอะค่ะ สาร A คือกราฟเส้นสีฟ้า มันจะเป็นไงลงมาลดลงเนาะ แสดงว่าสาร A จะเป็นสารตั้งต้น สารอะไรอีกที่เป็นสารตั้งต้นลูก สาร C เนาะ สาร C ก็จะเป็นกราฟแบบลดลงมาเหมือนกัน สาร C ก็จะเป็นสารตั้งต้น ส่วนผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นสาร B ค่ะ เพราะ B จะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบนี้ กราฟที่เป็นการเพิ่มขึ้นจะเป็นผลิตภัณฑ์ กราฟที่เป็นการลดลงจะเป็นสารตั้งต้น นะคะ คราวนี้โจทย์ถามหาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร A ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้น จนความเข้มข้นมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง แล้วเราจะดูยังไงว่าตอนไหนที่มันไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว ปกติแล้วเวลาเราคิดการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ หรืออัตราก็ตามค่ะ เราจะคิดจนถึงขั้นที่มันแค่เปลี่ยนแปลง ตอนที่ไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะไม่คิด พอเราดูกราฟอะค่ะ กราฟมันเริ่มคงที่ตอนที่มันเป็น 50 ดังนั้นหมายความว่าเส้นกราฟที่เราจะยึด เพื่อเอาไว้คำนวณการเปลี่ยนแปลงก็จะคิดแค่ 50 วินาทีเท่านั้นพอเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของ A ที่เราจะคิดจะคิดแค่0ถึง50 พอเรามาหาอัตราการเปลี่ยนแปลงก็เทียบจากปริมาณสารตั้งแต่0ถึง50 พอ คราวนี้ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเป็นกราฟแล้วหนูจะทำยังไงอะคะ เราก็ดูจากกราฟลูก A ค่ะ เริ่มต้นเท่าไหร่ เริ่มต้นให้ดูจากจุดนี้คือจุดเริ่มต้น เริ่มต้นของเราคือ 0.25 สุดท้ายของเราคือจุดนี้ ก็หนูก็ลากไปดูจุดนี้ค่ะ 0.05 นะคะ เอาสุดท้ายลบเริ่มต้น เราก็จะได้การเปลี่ยนแปลงของ A โดยแทนค่าในสมการเป็นแบบนี้ค่ะ ลบ 0.05 ลบด้วย 0.25 ค่ะ หารด้วย 50 ลบกับ 0 ค่ะ จะได้มาเป็น 4 คูณ 10 กำลังลบ 3 โมลาร์ต่อวินาที คราวนี้เราจะไปหาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของ C ลูก ก็ไปดูจากกราฟเหมือนกัน สาร C เนี่ยคือเส้นสีส้ม จะมีจุดเริ่มต้นคือ 0.2 โมลาร์ นะคะ จุดสุดท้ายคือจุดตรงนี้ลูก นะคะ เราก็ลากเส้นกราฟจากตรงนี้ค่ะ ไปชนซิว่าเส้นแกน y ของเราอ่ะเป็นจุดที่เท่าไหร่ ก็จะเป็น 0.1 นะคะ เอาสุดท้ายลบเริ่มต้นก็จะเป็น 0.1 ลบกับ 0.2 เราก็ไปหาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร C ลูก ก็จะเป็นลบเดลต้าความเข้มข้นของสาร C ส่วนด้วยเดลต้า T เนื่องจากว่า C เป็นสารตั้งต้นลูกเลยต้องติดลบ ก็จะเป็นลบ 0.1 ลบกับ 0.2 ส่วนด้วย 50 ลบกับ 0 จะเท่ากับ 2 นะคะ คูณ 10 กำลังลบ 3 โมลาร์ต่อวินาที อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสาร C ลูก สมการของปฏิกิริยาเคมีของเราคืออะไร ให้เราเทียบยังไงคะ ให้เราเทียบจากข้อมูลที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่นี้ อันนี้คือของสาร A อันนี้คือของสาร B อันนี้คือของสาร C ลูก เรารู้ว่า A กับ C เป็นสารตั้งต้น เวลาเราเขียนก็จะเขียน A บวก C กลายไปเป็น B ค่ะ คราวนี้ เลขที่เป็นเลขดุลสมการจะเอามาจากไหน นะคะ เด็กๆดูค่าที่เราได้จากการคำนวณเมื่อสักครู่นี้ ว่าค่าที่เราได้จากการคำนวณเนี่ย A ก็คือค่าเท่านี้ลูก B คือค่าเท่านี้ เท่ากัน แสดงว่าโมลของ A กับโมลของ B ต้องเป็นโมลที่เท่ากัน อันนี้คือโมลของ C โมลของ A กับโมลของ B จะเป็น2เท่าของโมล C ดังนั้นเราก็ใส่เลขหน้าสมการว่า A กับ B นะ โมลจะเป็น2เท่าของโมล C ก็จะได้สมการที่เป็น 2A บวก C กลายไปเป็น 2B นั่นเองนะคะ คราวนี้โจทย์ให้หาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีลูก สารที่จะเป็นตัวแทนของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องเป็นสารแค่1โมล ดังนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของคุณครู คุณครูจะให้ R เท่ากับสารที่เป็นสาร C ลูก เท่ากับการเปลี่ยนแปลงของสาร C ได้เลย เพราะว่าสาร C คือสารที่เป็น1โมล ก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ3โมลาร์ต่อวินาที ก็จะเป็นคำตอบนะคะ